ดูกันต่อครับ อ้าว อันนี้เป็นพ่อขัวหัวป้า นะครับพ่อขัวหัวป้านะครับเป็นพ่อขัวหัวป้านะครับเป็นพ่อขัวหัวป้าคือเราก็มาปรุงเครื่องแกงนะครับเรามาปรุงเครื่องแกงกันก่อนนะครับก็มีการติดฝืนติดไฟตามภาษาคนชาวบ้านหลังหัวนี่อู้ยอบอวนหมดนะครับไหนจากนี้เหมือนมอกหลงครับแต่เป็นฝันนะครับเป็นฝัน ไอ้ไอ้นี่ก็ติดไฟครับติดไฟนะครับกอเตากอตั้งเตาเดี๋ยวกลางวันเราจะกินข้าวกันที่นี่นะครับเราจะกินข้าวกันที่นี่เลยครับกินข้าวกันนานๆจะได้จะได้ เจอพี่เจอน้องกันนะครับวันนี้หมาสะพ้ายน้องจ๋ายนะครับเดี๋ยวมาดูว่าบุกเตา นะครับบุกเตาวันนี้เรียกว่าบุกเตาบุกเตาเกลือน้ำตาลนะครับ
ครับครอบครัวหัวป่าครับ
อ้าวไหวไหมนี่
ตำน้ำพริกทั้งทีเตรียมตำถี่จนถึงกระเทียม
ไหวไหวไหมนี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ก็ถามว่า มาขึ้นการมึงก็พูดไปคุยกันว่ามึงหนาวไปแล้วนะเช้าอะไรเนี่ยคนนี้
อันนี้ตำกระชายไหมพี่พี่บังพี่บัง
มึงก็บอกว่า พี่ขายเขามาวันนี้ไม่รู้ตัวถามว่านะครับอันนี้พูดเนี่ยพูดเดี๋ยวเขาจะถาม
ตำกระชายไหมกระชายไหมเนี่ย กระชายกระชายตำกระชายแกงหัวโหนด
ยังอันนี้คิดเลย มึงถ่ายกระบอกนะไม่ใช่ถ่ายกระบอกอะไรกัน